ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Minecraft เอาชีวิตรอด ตอนแรกก็กะว่าจะเล่น hardcore นะ แต่ว่าทุกคนก็ไปดูเอาเองแล้วกันว่าเกิดอะไรขึ้น อุ้ยเชี่ย อะไรวะเนี่ย เพราะฉะนั้นก็ลืมๆเรื่อง Minecraft Hardcore ไปเลย ไป พูดมามากพอแล้ว เราไปดูคลิปกันเลยดีกว่า เปิดคลิปมาไม่ทันไรก็ตัดไม้สิครับ รออะไร ถ้าถามว่าทำไมถึงรีบตัดไม้รีบเล่นกันจังก็ ไม่บอกครับ ไปดูเอาเอง จากนั้นพวกผมได้ทำการแบ่งหน้าที่กัน คนหนึงตัดไม้คนหนึงขุดหิน แล้วก็ใช่หาอาหารด้วย จากนั้นผมก็เดินสำรวจบริเวณโดยรอบ ดูว่ามีตัวอะไรเกิดหรือเปล่า จากนั้นเพื่อนผมที่มันไปขุดหินมา มันก็ได้เอาขวานหินมาให้ผมนะ จากนั้นถางป่าสิครับรออะไร จากนั้นผมมีแผนจะสร้างบ้านผมจึงได้ทำการขุดดินให้พื้นที่ราบ ใช่ครับ พวกผมเจอตัวมันแล้ว และเพื่อนผมก็โดนแดก พวกเราจึงพร้อมใจกันต่อตัว จากนั้นใช่ครับ พวกผมป๊อต เห็นตะกี้ทีกูไม่กล้าลงเลย หลังจากผมทำใจได้ผมก็ขุดบล็อกลงมา นั่นแหละฮะสาเหตุว่าทำไมผมถึงรีบเล่นกัน จากนั้นสร้างบ้านสวยเหรอ ไม่ สร้างแพลตฟอร์มดีกว่า ใช่แหละบ้านผมมันไม่สวย แต่ถ้าแลกกับความปลอดภัยยังไงก็คุ้ม หลังจากสร้างแพลตฟอร์มเสร็จพวกผมก็ได้ทำการสร้างทางขึ้น นึกสภาพลงไปได้แต่ขึ้นไม่ได้นี่ก็งานงอกพอกัน จากนั้นพวกเราก็วางแผนว่าจะเอายังไงกันต่อ ผลสรุปก็คือคืนนี้เราจะอยู่บนนี้กันก่อนเพื่อคอยดูสังเกตการณ์ ผมที่ไม่มีอะไรทำแล้วจึงมาขยายแพลตฟอร์ม หลังจากเวลาผ่านไปท้องฟ้าก็เริ่มมืด แต่โชคยังดีที่ไม่มีเหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้น ผ่านไปได้สักพักหนึ่งน้องผมมันก็ตาดีมองเห็นหมู่บ้าน พวกเราจึงได้วางแผนกันว่าจะไปค้างที่หมู่บ้านกัน แต่บอกเลยเกมผมแม่งโคตรจะ lag วิ่งไปหมู่บ้านไปมีปีศาจไล่ตามมี monster ไล่ตามมันไม่ตลกเลยสักนิด แต่อย่างน้อยผมก็เดินทางปลอดภัย ถึงแม้จะ lag โคตรก็ตาม หลังจากนั้นผมก็เข้ามาหลบกับน้องในบ้านโง่ๆหลังนึง แล้วก็แย่งเตียงเด็กนอน แต่แน่นอนผมนอนเพื่อ save เฉยๆ ไม่ใช่อะไรหรอกเตียงมันไม่พอกับคน จากนั้นพวกเราก็ได้ทำการหลบอยู่ในบ้านยันเช้า พอเริ่มเช้าผมก็ออกจากบ้านหลังนั้นมาสำรวจ เพื่อสำรวจหมู่บ้านว่ามีอะไรบ้าง นอกจากซอมบี้โง่ๆตัวหนึ่งก็มีบ้านที่โดนระเบิดไปครึ่งหลังฝีมือเพื่อนผมเอง และ creeper นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเลย เป็นแค่หมู่บ้านโง่ๆ จากนั้นผมก็มาขุดกองฟางเก็บไว้ ใช้ตุนเป็นเสบียงอาหารน่ะ แล้วหมู่บ้านนี้เป็นไรไม่รู้ potato แครอทไม่ปลูกหรอกปลูกแต่บีทรูท จากนั้นผมก็มาขุดแตงโมเก็บไว้กิน แล้วก็ตัดไม้มาตุนเผื่อมีไอ้เวรนั่นโผล่มาอีกผมจะได้ไม่ต้องออกมาตัดไม้ เสี่ยงตายซะเปล่า และแน่นอนช่องเราขึ้นชื่อการตัดไม้ ถ้าให้ตัดแค่ต้นสองต้นก็เสียชื่อหมด จากนั้นก็มาขุดแท่นปรุงยา ไหนๆก็ไหนๆแล้วแทะบ้านแม่งไม้อยู่ไกล เรียกผมว่าปวกแทะบ้าน ถ้าถามว่าแทะแค่ไหนก็บ้านเหลือแต่หลังคานะ จากนั้นก็ตัดไม้ต่อ กูจะเล่าทำไมเนี่ย ข้ามเลยก็ได้มั้ง ไปข้าม หลังจากนั้นผมก็มาตัดไม้กูหยอกเล่นไปข้ามต่อ หลังจากนั้นเพื่อนผมมันก็บิดไปนอนทำให้ผมเหลือกับน้องสองคน เพราะไอ้คนที่หลุดดิสแม่งยังไม่กลับมา ผมที่กะว่าจะออกจากหมู่บ้านนี้เลยมา loot เตียงแล้วก็มา loot ของ แต่ใช่ฮะ อยู่ดีๆน้องผมก็ร้องกูยังไม่ทันออกจากหมู่บ้านเลย จากนั้นก็เกิดโศกนาฏกรรมเกิดขึ้น ผมมองเห็นไอ้ตัวสีดำ warp ไปตีน้อง เห็นภาพบาดตาขนาดนั้นอุดสิครับรออะไร หลังจากน้องกลับมาผมก็คิดขึ้นได้ว่าควรสร้างบังเกอร์ใต้ดิน ไม่งั้นกูแตกแน่ถ้ามีไอ้ตัวเวรพวกนี้เดินไปเดินมา จากนั้นก็ขุดสิครับใต้บ้านแม่งเนี่ยแหละไหนๆคนในหมู่บ้านมันก็โดนแดกไปหมดแล้ว ขุดลงมาสักพักหนึ่งผมก็ได้ทำการสร้างห้องเล็กๆขึ้นมา ถ้าถามว่าเล็กแค่ไหนก็แค่นี้แหละ เล็กไปเหรอ ขยายเพิ่มก็ได้ แล้วก็มาสิ้นสุดตรงขนาดเท่านี้ ก็อยู่แค่2คนแล้วเนาะ อีก2คนมันหายไปแล้ว จากนั้นผมและน้องก็ได้ทำการขุดทางเพื่อลงไปหาแร่ อุดลงมา2วิเสียงไอตัวเชี่ยนั่นมันร้องผมเลยอุดแม่ง พวกเราที่ไม่มั่นใจว่ามันเกิดในนี้ได้หรือเปล่า จึงได้ทำการอุดขังตัวเองแล้วก็ขุดลงไปเป็นทาง ที่ก็ไม่เจอแร่สักก้อน เจอแต่ copper เพื่อเอามาทำไม เอาสายล่อฟ้ามาหวดผีเหรอ ผมที่คิดว่าไม่น่าได้ใช้เลยช่างแม่ง ขุดลงมาต่ออีกสักพักนึงก็ไม่เจออะไรเลย กูจะเล่าแล้วไปเนี่ย จากนั้นผมก็ตัดสินใจขึ้นมาดูว่ามีตัวอะไรหรือเปล่า คิดไปคิดมาอุดไว้แบบเดิมมาดีละ บางอย่างเราก็ไม่ควรรู้ จากนั้นก็ขุดยาวๆเลยครับรออะไร จากนั้นผมและน้องจึงได้แบ่งแตงโมกันกิน ผมที่ขวานก็ใกล้แตก pickaxe ก็ใกล้แตกจึง craft ดาบมาติดตัวไว้ก่อน อย่างน้อยมีอาวุธมันก็อุ่นใจแม้กูจะสู้มันไม่ได้ก็ตาม แล้วน้องมันก็ craft ป้ายมาทำเชี่ยเลย นั่นแหละครับ แล้วแม่งก็หายไปเลย แล้วคือก่อนมันจะไปมันก็แบบอุดตัวเองด้วยโคตรเชี่ยเลย ผมที่ไม่มีอะไรทำจึงเอา slab มาป้องกันตัวเองเพื่อไอตัวเชี่ยนั่นมันเดินเข้ามาได้ ถ้ามึงมุด slab บล็อกเดียวได้กูก็เลิกเล่นแล้ว ตัดมาอีกทีก็คือน้องไปแล้ว กูก็เลยต้องมาเล่นอีกวันหนึ่ง โดยที่มีเพื่อนผมมาเล่นด้วย เพื่อนผมที่มันไม่รู้ว่าผมอยู่ไหนผมจึงชะเง้อหน้าขึ้นมาให้มันเห็น เข้ามาซะสหายของข้า จากนั้นพวกเราก็ได้วางแผนกันว่าจะเอายังไงต่อ ผมที่นึกขึ้นได้ว่าเผาถ่านไว้จึงเอาถ่านมาทำเป็นท็อตหลังจากขึ้นมาผมก็เห็นปีศาจผ่านตา ผมที่คิดว่าตัวเองคิดไปเองเลยไม่ได้คิดอะไร จนเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น รีบอุดสิครับรออะไร ใช่ครับตัวผมในตอนนั้นไม่รู้เลยว่ามันทำลายประตูได้ แต่อย่างน้อยเพื่อนมันก็ save ไว้แล้วนะ จากนั้นพวกเราตกลงกันว่าจะไปหาเหล็ก ผีก็ขยันพูด กูก็ฟังไม่รู้เรื่อง มันพูดเชี่ยเลย จากนั้นผมก็ได้ทำการขุดยาวๆ ถ้าถามว่ายาวขนาดไหนก็ยาวออกไม้บรรทัด หยอกเล่นครับหยอกเล่น จากนั้นแร่ที่ผมต้องการก็ปรากฏขึ้น แต่ไม่ใช่เหล็ก มันคือถ่านนั่นเอง ได้เวลาโปเกมอน battle ตึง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 ปัญญาอ่อน จากนั้นผมที่ขี้เกียจขุดถ่านต่อจึงไปขุดทางอื่นต่อ ให้พวกคุณนึกภาพตามว่าผมเป็นมดแล้วผมกำลังสร้างรังใต้ดิน นั่นแหละสิ่งที่ผมจะสื่อ เอาง่ายๆถ้าเดินไม่ดีก็หลงอะจากนั้นผมก็มา craft pickaxe แทนอันที่แตกไป แล้วก็เอาอันสำรองมาด้วย จากนั้นก็ขุดต่อยาวๆ โคตรน่าเบื่อ ก็นั่นแหละจะให้ผมเล่าอะไรอ่ะมันน่าเบื่อจากนั้นผมก็ได้ทำการมาทำโต๊ะครับจากนั้นก็ทำบันได พูดจะเป็นของวิเศษในโดเรมอนเลย ครับบันไดมาทำไมน่ะเหรอแปะไงถามได้ถ้ากูคุยกับใครเนี่ยจากนั้นก็ขุดต่อและสิ่งที่ผมเจออ้าวยังไม่ถึงเหรออ๋อผมกลับมา craft กล่องก่อนจากนั้นก็เอากล่องมาแปะกูจะเล่าทำไมวะก็แค่คน craft กล่องเอากล่องมาแปะมันมีคนที่ทำกล่องไม่เป็นไหมจากนั้นก็ได้ทำการเอาบันไดมาแปะที่ต่างๆจากนั้นผมก็ได้ขุดไปเจอรอบนี้ของจริงผมขุดมาเจอทองโดยที่ไม่เจอเหล็กว้าวแล้วกูจะขุดมึงยังไงเนี่ยผมที่ไม่รู้จะขุดทองยังไงให้เพื่อนเอาฟันแท้แทนแล้วกันกูหยอกเล่นผมตอนนั้นก็ไม่มีอะไรมากฮะแค่มันเมินทองไปยังไงกูก็ขุดมึงไม่ได้เหมือนผมที่ตามเธอไปก็ไม่ได้อะไร เศร้าเฉยเลยเวนจากนั้นก็มีแต่ขุดขุดแล้วก็ขุด กูขุดหมดเหมืองแล้วมั้งเนี่ยขุดมาไม่นานก็เจอกับดินผมจึงฝืนขุดไปแต่ว่านะฮะกูความอดทนต่ำกู craft shovel แบบเฮ้อเข้ากลับมาแล้วไอ้พวกดินโง่ที่ขุดไปได้3บล็อกก็เจอหินต่อกูจะ craft shovel มาทำไมถ้างั้นอะจากนั้นก็ขุดต่อโอ้ยเกลียดจังเลยไอ้วน loop นรกเนี่ยโอ้ มึงไม่มีผีมาเกิดด้านล่างมั้งกูจะได้คอนเทนต์นั่นแหละฮะสภาพผมในตอนนั้นก็คือแบบเบื่อ คือกูลง mod แบบเนี่ยเห็นไอ้สมองนี่ไหมคือสมองกูก็ไม่ลดสักทีแล้วก็แบบไหนผีมึงว่าไอ้สมองเปรตหรือกูลง mod ผิดแบบลง mod โชว์ฉลาดมาแทนแบบสมองโชว์ความฉลาดจากนั้นทันที่ผมขุดไปไม่เจออะไรผมจึงมาขุดหาทางใหม่คนที่ไม่ใช่ยังไงก็ไม่ใช่หาคนใหม่ดีกว่า กูพูดเหี้ยอะไรเนี่ยขุดมาได้ก็แป๊บนะฮะลิ้นพันขุดมาได้ไม่นานก็พบว่าเพื่อนผมไฟดับใช่แล้วมันดับจริงมันเพิ่งดับด้วยมันจึงได้ทำการซายโยนาระไปมันบอกว่าเดี๋ยวแบตหมดแม่งไม่มีอะไรชาร์จจากนั้นเพื่อนผมก็จากไปอย่างสงบ พอเพื่อนวางสายทุกอย่างก็เริ่มน่ากลัวขึ้นเสียงก็เริ่มมาผีก็เริ่มเกิด กูไม่อยู่แล้ว และนั่นก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมฮะถ้าอยากให้มี EP 2 ไวๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับกันด้วยใครไม่กดก็ไม่มีคลิปต่อนะจ๊ะมูฮ่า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 